ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้จะมาทำมาม่าผัดใบยี่หร่า แล้วก็ใส่น้ำเปล่า น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงใส่ พอกลิ่นเครื่องแกงหอมแล้วผมก็จะใส่อกไก่ลงไปนะครับ กลิ่นหอมมาก พอไก่สุกแล้วผมก็จะใส่แครอทลงไป พอสุกแล้วผมก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปนะครับ เอาไปลวกน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ นี่เป็นไข่เป็ด ที่เอา ไข่แดง ไปดองเค็มเนาะ หรือไข่ขาว แล้วก็เพิ่มไข่แดงลงไปฟองนึง เพิ่มสีสัน เสร็จแล้วก็จะใส่ใบยี่หร่าลงไปนะครับ เพิ่มรสชาติ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทานได้เลย รสชาติดีอยู่ครับ ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงของ ในซองมาม่าเนาะ โอเค ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ